ถึงแล้ว อ่ะกินกันได้ ดีไหมเจสดีไหม
บอกว่า
บอกว่าไงครับ
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
โคตรแซ่บเลยนะ
เลย ยอดรสชาติอร่อย
แล้วก็กินด้วย กินแล้วกินเข้ามาน่ากิน
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Oilmonz Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่แถวบางพระนะฮะที่ชลบุรีนะครับ ก็จะมา ที่ร้านนี้เลยนะครับ ร้านศรีรัตน์นะครับเป็นร้านปูต้มนะครับ ซึ่งร้านนี้อยู่ติดกับถนน สุขุมวิทเนาะ ก็ร้านนี้เขาแถวย่านนี้เขาโด่งดังเรื่องปูต้มนะครับ แล้วก็มีคนแนะนำมาว่าร้านนี้ น้ำจิ้มเด็ดแล้วก็อาหารอร่อยเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูข้างในกันนะครับผม
เข้ามาถึงก็เจอปูเลย
ต้มกันเลย นี่เลย ก็จะมีปูต้มด้วยแล้วก็สามารถสั่งอาหารทานได้นะครับ
นี่อันนี้น่ากินมาก
นี่เขาให้มากินจอใช่ไหมที่เนี่ย
ใช่จออร่อย
ใช่นะจออร่อยมาก
แล้วก็มีปูเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะดำๆเขาเรียกอะไร
อันนี้อะไรอะครับผม ถุงๆเนี่ย
หอยมะระ
อ๋อหอยมะระนะครับ
หอยมะระ
เคยกินไหมไม่เคยกิน
กินยังไงอ่ะ แล้วก็เอาแบบนี้ค่ะทานที่ถุงหนึ่ง
อ๋อ
103ค่ะ
อันนี้ก็จะมีสองราคาใช่ไหมครับอ๋อ
มี 180
อันนี้เป็นจอนะครับ
เดี๋ยวไปสั่งอาหารข้างใน
โอเค นี่ปู แกะกันมืออาชีพมาก
แล้วไงทำไม อันนี้หอยอะไรลูก หอยมะระ
อันนี้จานแรกที่มาเขาเรียกว่า
หอยมะระมะระ
หอย หอยมะระ นะครับ
เป็นไงบ้างอุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว รับหน่อย
จอ น้ำพริกอะไรทุกอย่างเลย โอ
ครับโอ้
้
อ่ะโหแป๊บเดียวมาแล้วครับ
อ่ะ
มาช่วงกลางวันพอดีเลย คนจะเยอะ ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมานะครับ อันนี้ก็ กล่องประมาณกล่องละ100นะครับ
ร้อยกว่าบาท
ไม่รู้นะ ก็ประมาณ100ใช่ไหมหมอน อันนี้ก็ขายชุด อันนี้ชุดเท่าไหร่อ่ะ
130
อันนี้ชุด130นะครับ
10 ลูก
อันนี้เป็นจอไส้ปูแน่นๆนะครับ นี่ก็เอาหมาเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ข้าวปูจานใหญ่มากนะครับ
อร่อยข้าวผัดปูที่นี่อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง
มากันได้นะครับ อยู่ติดถนนสุขุมวิท แถวบางพระชลบุรีนะครับ กินกันได้
เอาแกงจืดมาแล้ว
ดีไหมเอสดีไหม
แกงจืด
อร่อยมากเลยครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังแกง
แกงจืด
อืม
โอ้
หม้อละ50 บาท
แกงจืด อันนี้50 บาททุกคน โคตรถูก
เฮ้ยจริงเหรอข้าวผัดไหม
แล้วก็ให้โคตรเยอะ
บอกว่า
บอกว่าไงครับ
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
โคตรแซ่บเลยนะ
เผ็ดเลยอะสุดยอดรสชาติอร่อย
เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันนะครับ
แล้วก็กินด้วย กินแล้วกินทำหน้าเป็น
หน้านิ่งเลยครับ